สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับมะเขือเทศของผมนะครับว่าทำไมถึงติดผลดีนะครับแล้วใบดูครับเขียวไม่มีสารเคมี 100% นะครับนะใบเขียวนะครับใบเขียวแล้วก็สดชื่นสดใสมากนะครับเห็นไหมครับ สูตรของผมคือนะครับอย่างที่จะให้ดูต่อไปนี้นะครับก็คือตัวนี้ครับ ฮอร์โมนนมสดทำเองนะครับท่านผู้ชมง่ายๆเลยนะครับนะเก็บไว้ประหยัดมาก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำเองนะครับง่ายๆเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ประหยัดมากเหมือนเดิมนะครับ อัตราการใช้นะครับใช้ฮอร์โมนนมสดตัวนี้นะครับ20มิลลิลิตรนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง50มิลลิลิตรนะครับ ใส่ใน ขวดหัวสเปรย์แบบนี้นะครับความจุ3ลิตรนะครับนะอย่าลืมนะครับฮอร์โมนนมสด20มิลลิลิตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง50มิลลิลิตรใส่น้ำ3ลิตรนะครับแล้วก็เขย่าอย่างนี้นะครับ เขย่านะครับเขย่าแล้วเราก็ปั๊มนะครับให้เป็นหัวฝอยแล้วเราก็นำมาฉีดนะครับนี่เห็นไหมครับ ฉีดไปเลยครับฉีดมากเท่าไหร่ยิ่งดีไม่มีข้อเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับนะบอกให้เลยนะครับไม่มีข้อเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับ งามมากปลอดสารเคมี 100% นะครับผลที่ได้นะครับให้ดูนะครับว่า อวบอันขนาดไหนนะครับอวบอันแล้วก็ติดยอดติดช่อตลอดผมไม่มีเคมี 100% นะครับสวนผมตั้งอยู่ที่วังหมันนะครับนะ วัดสิงห์ชัยนาทนะครับมาเที่ยวชมได้นะครับนะตอนนี้กำลังเพาะมะเขือเทศต่อยอดไปอีกหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพวกนี้นะครับสายพันธุ์เนี่ยผมไม่ได้ซื้อเมล็ดเลยนะครับเป็นเมล็ดที่ผมซื้อมะเขือเทศมาทำอาหารนะครับแล้วผลที่ช้ำผมก็ตากแดดไว้นะครับแล้วก็นำเม็ดเขานำมาเพาะนะครับเนี่ยครับก็ได้เป็นอย่างที่เห็น ตอนนี้ก็กำลังจะเอาผลของพวกนี้นะครับไปเพาะต่อยอดไปนะครับซึ่งยังไม่ได้ปลูกพันธุ์ที่เขาเรียกว่านิยมกินกันเท่าไหร่แต่ก็อร่อยหวานเปรี้ยวหวานอร่อยมากนะครับหลานสาวผมชอบทานดิบนะผมก็เลยทำไว้นะครับวันนี้ก็เลยนำสูตรนี้มาบอกนะครับเนี่ยใช้ดีมากนะครับฉีดไปเลยครับตามช่อตามยอดนะครับจะไม่มีร่วงนะครับดอกนะครับติดแล้วไม่ร่วงนะครับพอดอกติดไม่ร่วงเขาก็จะติดผลนะครับติดผลแล้วผลไม่ร่วงนะครับก็จะแบบนี้ครับเต็มต้นเลยเห็นไหมครับ ได้ทานตลอดนะครับ ได้ทานเรื่อยๆนะครับนะครับฉีดไปเลยครับเนี่ยนะครับดีมากๆนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรของสวนนะครับนะก็ฝากติดตามนะครับสวนนะครับฝนเป็ดนะครับ เกษตรปลอดสารเอาไว้ด้วยนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีผลผลิตอะไรถ้าเยอะก็จะนำเอามานะครับ ถ้าเหลือก็จะเอาแบ่งปันนะครับในหน้า Facebook นะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหลือทุกวันนี้เขาก็วิ่งมานะครับชาวบ้านแถวนี้นะครับเขาก็วิ่งมาเอามะเขือนะครับ มะเขือเปราะมะเขือเทศนะครับผักต่างๆมะระนะครับถั่วพูที่สวนผมนะครับเพราะว่าของผมปลอดสาร 100% ใช้คือฮอร์โมนนมสดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ขี้ควายแห้งเท่านั้นนะครับ ไม่มีเคมี100%นะครับ ก็ถ้าท่านใดรักสุขภาพนะครับ ก็อยากทำอยากศึกษาอยากปลูกก็ นะครับ ศึกษาได้นะครับ มาเที่ยวชมได้นะครับ ว่าผมทำยังไงผสมดินยังไง ไม่ได้ใช้ดินเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ดินก็ อันนี้คือที่เห็นอยู่นี้ปลูกในเข่งนะครับนะปลูกในเข่งนะปลูกในเข่งแล้วก็ปลูกในกระถางนะครับ ไม่ได้ปลูกดินเดิมนะครับเพราะดินเดิมปลูกไม่ได้เป็นหินนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นฝุ่นแป้งแล้วมันจะแข็งมันปลูกแล้วไม่งามนะครับลองแล้วนะครับนะครับ วันนี้ก็นะครับพามาชมนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็นะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ